อ่าคราวนี้เรามาดูวิธีการแต่ง ขอบนะครับ แต่งเตยที่ มันเป็นสิ่งส่วนเกินที่เราไม่เอานะครับ ก็คือ ร่อง นะครับร่องเตยนะครับ ที่แบบเราต้องแคะ แต่งออกนะครับ ใช้เกียงไม้แต่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ค่อยๆแคะไปแบบนี้เลยนะ เราก็จะได้ดูรู้เลยนะว่าส่วนที่เราไม่เอาก็คือส่วนที่แบบ มันเป็นเตยแบบนี้นะครับ ร่อง ที่เรากั้นแบบนะครับ ให้ถอดออกง่ายนะครับ มันจะมีร่องปูนปลาสเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ใต้ ตีนนะครับ ที่เป็นส่วนเกินนะออก แล้วก็แคะใช้เกียงไม้แคะออกเลย นะครับ นี่นะครับร่องลึกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้แคะออกเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับ จะลงเรื่อยๆนะครับผม โอเค